สวัสดีค่ะ foodtravel.tv มาแล้วนะคะ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมเปิดมาดูเทปนี้แสดงว่าต้องชอบเบเกอรี่แน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเค้กช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ สำหรับส่วนผสมในการทำเค้กช็อกโกแลตของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ส่วนคือส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของการทำตัวเค้กนะคะ และส่วนที่ 2 คือส่วนของการทำหน้าเค้กนั่นเองค่ะเริ่มดูส่วนผสมแรกกันก่อนนะคะ เริ่มจากแป้งเค้กค่ะ เนยจืดหั่นเต๋า ไอซิ่ง ผงโกโก้ ไข่ไก่ นมสดรสจืดนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา ผงฟู และเกลือค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นส่วนของตัวเค้กค่ะ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นส่วนการทำหน้าจะเริ่มจากช็อกโกแลตแท่งนะคะนี่คุณผู้ชมก็จะต้องมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ และเนยจืดหั่นเต๋านะคะ ดูส่วนผสมครบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำมันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมจะต้องตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมอ่างผสมด้วยนะคะ วางบนหม้อที่เราตั้งน้ำเดือดไว้แล้ว วิธีนี้นะคะก็คือการตุ๋นช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะ ตามด้วยเนยหั่นเต๋าค่ะ และวิปปิ้งครีมนะคะ ตุ๋นส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้นะคะ ให้ละลายนะคะ วิธีการตุ๋นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยไม่ไหม้นะคะ ไม่ควรที่จะเอานำช็อกโกแลตนะคะ ตั้งไฟโดยตรงนะคะ เพราะว่าถ้าช็อกโกแลตไหม้เนี่ยก็จะเสียกลิ่นแล้วก็รสชาติของเขาไปนะคะ10 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ช็อกโกแลตของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ ดูได้ว่าตอนนี้เนื้อเนียนทีเดียวเลยนะคะ จากนี้เราก็จะต้องพักช็อกโกแลตไว้ก่อน แล้วก็ไปทำในส่วนของการตีตัวแป้งเค้กค่ะ หลังจากที่เราละลายช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องมาร่อนแป้งนะคะ เพื่อที่จะทำในส่วนผสมของการทำตัวเค้กนั่นเองค่ะ ใส่แป้งเค้กนะคะ ลงไปในตะแกรงร่อนตามด้วยผงฟูค่ะ เกลือนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ไม่เคยทำเค้กมาก่อนนะคะ อาจจะสงสัยว่า จำเป็นหรือเปล่านะคะ ในการร่อนแป้งอันนี้จะต้องบอกว่าจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เค้กเนี่ยเนื้อเนียนละเอียดนะคะ ไม่งั้นถ้าคุณผู้ชมไม่ร่อนแป้งเนี่ยเค้กที่ออกมาก็จะมีเนื้อหยาบนะคะ จากนั้นนะคะเราจะต้องมาตีเนยก่อนนะคะ ใส่เนยนะคะ ลงในโถที่เราจะตีเค้ก ปั่นด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ คุณผู้ชมจะต้องค่อยๆทยอยใส่ไอซิ่งลงไปด้วยนะคะ และหลังจากที่เราตีเนยกับไอซิ่งจนขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เราจะต้องใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ เติมไข่ไก่ลงไปครั้งละ1ฟองนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะค่อยๆเข้ากันนะคะ ระหว่างนี้นะคะคุณผู้ชมจะต้องใช้พายางนะคะ ช่วยปาดส่วนผสมที่อยู่ด้านข้างโถนะคะ ให้เข้ากัน ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ ลดสปีดลงนะคะ แล้วค่อยๆเทผงโกโก้ลงไปค่ะ จากนั้นเติมนมสดนะคะลงไป ค่อยๆเติมนะคะ สลับกับแป้งค่ะ ตามด้วยนมนะคะ และแป้งค่ะ เติมนมอีกครั้งนะคะ ตามด้วยแป้ง และสุดท้ายก็จบด้วยนมค่ะ ใช้พายางช่วยตะล่อมนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันรวมถึงปาดส่วนผสมที่อยู่ด้านข้างโถนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะนำเค้กของเรานะคะ ใส่พิมพ์และนำเข้าเตาอบกันค่ะ หลังจากตีตัวเค้กเสร็จแล้วนะคะ ออกมาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมจะต้องเตรียมพิมพ์ที่จะอบด้วยนะคะ กรุด้วยกระดาษไขที่เราทาเนยขาวไว้แล้วนะคะ ทางด้านข้างและตัวด้านก้นของพิมพ์ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะนำลงพิมพ์ ใช้พายนะคะช่วย เขี่ยในเค้กนะคะให้กระจายทั่วพิมพ์นะคะ ก่อนจะนำเข้าเตาอบนะคะคุณผู้ชมจะต้องเคาะนะคะตัวพิมพ์เค้กสัก 2-3 ครั้งนะคะเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำเข้าเตาอบนะคะอุณหภูมิ 180 องศาค่ะนาน 30-40 นาทีนะคะ สำหรับเรื่องของอุณหภูมินะคะจะต้องตรงเที่ยงตรงนะคะไม่งั้นเค้กที่อบออกมาเนี่ยก็อาจจะเหลวเกินไปหรือว่าอาจจะไม่สุกได้นะคะส่วนเรื่องของเวลาเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ขนาดเล็กนะคะก็จะใช้เวลาที่สั้นกว่าประมาณ 30 นาทีนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมทำเค้กขนาดใหญ่นะคะก็จะต้องใช้เวลามากขึ้นประมาณ 40-50 นาทีนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะในห้องครัวของเรานะคะก็ได้กลิ่นเค้กช็อกโกแลตทั่วไปหมดเลยนะคะนั่นก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเค้กสุกแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำออกมาจากเตาอบค่ะ วิธีเช็คนะคะว่าเค้กสุกหรือยังนะคะก็ใช้ไม้ปลายแหลมแบบนี้นะคะจิ้มลงไปตรงกลางเค้ก ดึงออกมาดูนะคะไม่มีเศษเค้กติดออกมาแสดงว่าสุกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องดึงกระดาษไขนะคะออกมา จากนั้นนะคะก็จะต้องคว่ำเค้กนะคะลงบนตะแกรงแบบนี้ แล้วก็ดึงกระดาษไขนะคะที่รองก้นพิมพ์ออกด้วย เราจะต้องพักเค้กไว้ให้เย็นนะคะ 15 นาทีนะคะก่อนที่จะนำมาแต่งหน้านะคะไม่งั้นเนี่ยตัวหน้าเค้กจะละลายนะคะเดี๋ยวอีก 15 นาทีมาเจอกันค่ะ หลังจากที่เราพักเค้กไว้สักครู่หนึ่งแล้วนะคะก่อนที่จะนำมาราดหน้าด้วย Chocolate เนี่ยเราก็จะต้องมาแต่งหน้าเค้กนิดนึงนะคะว่าตอนนี้เค้กเนี่ยหน้าค่อนข้างจะนูนนะคะเราจะต้องมาปาดหน้าเค้กออกเพื่อที่จะให้เค้กเนี่ยเรียบเสมอกันนะคะ ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆด้านข้างก่อนนะคะถ้าปาดทีเดียวนี่อาจจะเบี้ยวได้นะคะ เราก็จะเอาหน้าเค้กที่เราไม่ต้องการนะคะออกไป ทีนี้ก็พักไว้ให้เย็นอีกทีนึงนะคะ ก่อนที่จะราด Chocolate ลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะเค้กช็อคโกแลตของเราก็เย็นดีแล้วนะคะ แต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะนำ Chocolate ละลายราดบนหน้านะคะ จะต้องนำแปรงนะคะ มาปัดเศษเค้กที่อยู่ด้านบนทิ้งซะก่อนนะคะ ไม่งั้นถ้าราด Chocolate ลงไปเลยเนี่ยก็จะเห็นเป็น เกล็ดของตัวเศษแป้งนะคะ อยู่บน Chocolate ปัดเศษแป้งทิ้งซะหน่อยนะคะ คน Chocolate ก่อนนะคะ อันนี้ Chocolate เราตุ๋นไว้แล้ว แล้วก็เย็นตัวดีแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ต้องคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนี้ก็คือเทลงบนเค้กค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเรานำตะแกรงมารองไว้นะคะ เพราะว่า ตัวของ Chocolate นะที่เราไม่ต้องการก็จะได้หยดลงไปด้านล่างนะคะ ตอนนี้ Chocolate ก็จะเคลือบบนตัวเค้กดีแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะต้องทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ Chocolate เซตตัวนะคะ ก่อนที่จะตัดเสิร์ฟนะคะ และวันนี้เราก็มีสตรอเบอรี่นะคะ เพื่อประดับตกแต่งนะคะ คุณผู้ชมจะตกแต่งเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้สตรอเบอรี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว แต่อย่าลืมนะคะ จะต้องปล่อยให้ Chocolate เนี่ยเซตตัวดีซะก่อนนะคะ เราถึงจะตัดเสิร์ฟเป็นชิ้นได้ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมนะคะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ สวัสดีค่ะ